แบบ กลยุทธ์ แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่เราเริ่มเองได้ในทุกๆวัน รายการ Star of Inspiration ก้าวต่อไปไม่รอแล้วนะ กับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า Love OK Click
เวลาที่เราทำงานร่วมกับผู้อื่นในสำนักงาน
อืม
หรือว่าในองค์กรต่างๆค่ะ
ค่ะ
เรามีไฟอะ
อา
เรามีไฟอะแต่ทั้งหมดนี่คือนั่งมองหน้ากัน
ค่ะ เออ <chuckles>
ไม่พูด ไม่ออกความเห็น เพราะว่าถ้าออกความเห็นฉันอาจจะต้องลงมือทำไง
อืม
อะ
อ๋อ
แล้วเราอะมันทำให้เราแบบเริ่มหมดไฟในองค์กรหรือในการทำงาน
อืม
หรือในแผนก อาจารย์มีอะไรแนะนำไหมคะ ที่จะแบบจะให้เราไปต่ออย่างเงี้ย
โอ้สุดยอดมากเลย อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องเก็บค่า consult ไหมคะ ไม่เก็บนะ
<laughs>
<laughs> เป็นนางฟ้า คืออย่างนี้แพทเจอบ่อย
ค่ะ
เจอบ่อยมากๆในองค์กรในทีมงานของแพท
อืม
แล้วเราก็กลับมาดูค่ะ ตอนแรกเลยคนเราเนี่ยมักจะมองคนอื่น
อืม
มักจะโทษคนอื่นจริงไหม
ค่ะ
ทำไมลูกน้องฉัน ทำไมฉันเนี่ยพลังเยอะ แต่ทำไมลูก
อุ๊ยอันนี้เสียงเจี๊ยบเลยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเหรอ <laughs> ทำไมลูกน้องฉันไม่เอาตามฉัน แพทเป็นมาก่อน
อา ค่ะ
ทำไมคนนั้นไม่อย่างนี้ ทำไมคนนี้ไม่อย่างนั้น
อืม
ทีนี้แพทกลับมามองดูตัวเอง
ค่ะ
บอกว่าทุกอย่างมันเริ่มจากเรา
อืม
เราคือไอดอล
ค่ะ
อะไรคือเราคือต้นแบบ
ค่ะ
ถ้าเราอยากให้เขาเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนก่อน
ค่ะ อืม
เป้าหมายเราต้องชัด กลับมาเรื่องเป้าหมายก่อน
ค่ะ
เมื่อเราเป้าหมายชัดเจนค่ะ
ค่ะ
เราจะมีพลัง คุณเจี๊ยบความชัดเจนเท่ากับพลัง
อืม อืม
เมื่อเราชัดเจนว่าฉันเนี่ยจะนำพาสถานีฉันไปเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
สมมติเราตั้งเป้าไว้เลย เราจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของเชียงใหม่หรือของประเทศไทย
ค่ะ
มา ปักหมุดกัน
ค่ะ
คุณเจี๊ยบก็ทำเสมือนว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว ทำให้เขาเห็น
อืม ค่ะ
เป็นต้นแบบ ไม่ต้องไปบอกให้ใครทำหรอก เดี๋ยวเขาจะเห็นแล้วเขาจะก๊อปปี้เราเอง
อืม อืม
คุณเจี๊ยบ ถ้าเราเป้าหมายชัดเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าเนี้ยเราขับ เฟอร์รารี่ใช่ไหม
ค่ะ
เฟอร์รารี่นะ คุณเจี๊ยบมาเป็นเฟอร์รารี่นะ ต้องชัด
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดภาพหน้าปัดรถยนต์อ่ะ
ค่ะ
มันมีตัวแดงเต็มไปหมดเลย
อืม
ตัวแดง error อ่ะ น้ำมันก็ยังไม่ได้เติม
อืม
เอ่อ เกียร์ก็อาจจะพัง เครื่องยนต์ก็อาจจะมีปัญหา หม้อน้ำก็อาจจะมีปัญหา
อืม
มันขึ้นแดงเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เราบอกเราชัด แต่บางทีเราก็ไม่ ไม่ชัด
อืม
จริงๆอ่ะ รถมันก็ไม่มีพลัง
ค่ะ
คุณเจี๊ยบขึ้นไปนั่งขับตัวคุณเจี๊ยบกล้าไปไหม รถคันนี้กล้าเดินไหมคะ
อืม ไม่กล้า
ไม่กล้า แล้วลูกน้องจะกล้าขึ้นไหมคะ
ก็คงไม่กล้าอืม
ไม่กล้า ดังนั้น เราต้องชัดเจนก่อน ความชัดเจนเท่ากับพลัง
อืม อื
แพทถูกสอนมาว่าการที่จะไปมองสิ่งแวดล้อมอะ
ม
มองใครอะ โทษใครอะ โทษตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ ไม่โทษคนอื่น
ทำไมเขาถึงไม่ทำ ทำไมเขาถึงไม่เสนอความคิดเห็น ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น
เรา
นั่นคือคนอื่น
นั่นคือคนอื่น
เราต่างหากที่จะเป็นผู้นำ
เราต่างหาก ใช่
ในการส่งพลังให้เขา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะคล้อยตาม
ใช่
ไม่ว่าจะ
เราเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน หัวหน้าแผนก
ค่ะ
หรือในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ต้อง อาจารย์แพทย์หมายถึงว่าต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างเป้าหมายชัดเจน
แบบอย่าง ถูกต้อง
แล้วก็มีภาพความสำเร็จชัดเจน
ใช
แล้วภาพความสำเร็จนั้นที่ตัวเองบอกชัดเจน
่
ลองทบทวนดูอีกทีซิว่ามันชัดเจนจริงๆไหม
จริงหรือเปล่าเป้าเราชัดหรือเปล่าตื่นมาเราหายใจเข้าออกเป็นเป้าหมายจริงไหม
อ่า ค่ะ อืม
นะคะตัวเราเนี่ยจะเป็นเหมือนโปรเจคเตอร์คุณเจี๊ยบ
อืม
เวลาที่คุณเจี๊ยบคิดอะไรสังเกตนะทุกคนจะรู้
ค่ะ
มันจะเหมือนเป็นโปรเจคเตอร์อยู่ตรงกลางหน้าผากคุณเจี๊ยบอะ
อืม รู้ไหมน่ะ
ถ้าคุณ <laughs> ถ้าคุณเจี๊ยบถ้าคุณเจี๊ยบคิดดีเขาจะมองเห็นเลยเฮ้ยเจ้านายฉันน่ารัก
รู้ไหม รู้ อ๋อ
happy ดีอะ
อืม
เดี๋ยวฉันจะทำสุดชีวิตเลย
อืม
ถวายหัวเลย
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเจี๊ยบแบบพร่ำ
คิ้วขมวดมาแล้ว
คิ้วขมวดพร่ำบ่นอะไรทำไมไม่คิดช่วยฉันทำไมต้องรอให้ฉันคิดคนเดียวเขาก็จะรู้แหละเขาก็จะไม่กล้าล่ะแต่ถ้าเราเนี่ย
อืม
tee up เขาอวยเขาทำให้เขาดูเป็นต้นแบบแล้วเวลาเราเรียกประชุมเรียกคุยกันนะเราจะไม่พูดถึงจุดบกพร่อง
อืม อืม อืม
เราจะถามเขาว่ามาวันนี้เราจะมีอะไรทำให้คุณผู้ฟังได้ได้สดชื่นทำให้สถานีเราดีขึ้นบ้างเสนอเสนอเสนอแล้วความคิดของแต่ละคนค่ะ
อืม พรั่งพรู
พรั่งพรูมา
โอ
มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแล้วเราก็เอามา
้
brainstorm กัน
อืม
แพททำแบบนี้จนทีมแพทเติบโตมากๆยอดขายแพททะลุไปสองร้อยกว่าล้านอะ
โอ้
อืม
ยอดขายในออนไลน์เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะสองร้อยกว่าล้านค่ะ
สุดยอดเลย นั่นคือเทคนิคที่ทำไปได้ สองร้อย กว่าล้าน แหมเจี๊ยบจะไปที่
ใช่
สิบ ล้านนี่สบายมากๆสุดยอดมากๆเลยค่ะอาจารย์แพทได้รับพลังงานบวกเต็มๆ
สบายมากๆใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ inspiration ได้ ได้แบบ ได้พลังมากๆเลย หวังว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ในขณะนี้หรือว่าฟัง